สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนพบกับวีเจ fujihara ยามาโตะในช่วง Happy Freestyle ไปกับ วีเจ ฟูจินะคะ วันนี้มีคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่อง นี่เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันคืออะไร ถ้าเห็นปุ๊บน่าจะรู้ปั๊บเวลาที่ฟูจิดื่มกาแฟนะคะว่าหรือว่าทานน้ำอัดลมนะคะ หรือว่าทำเมนูเด็ดพวกเกี่ยวกับที่เป็นกระป๋องแบบนี้นะคะฟูจิก็จะแกะตัวนี้ออกมาทุกครั้งแล้วก็เก็บสะสมเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปบริจาคนะคะ เพราะว่าจะมีสถานที่รับบริจาคนะคะ ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมอย่างดีที่เขาเอาไว้เป็นสำหรับผลิตขาเทียมให้กับผู้พิการนะคะ ตัวนี้ฟูจิสะสมไว้แล้วก็นำไปบริจาค ซึ่งก็ทำแบบนี้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วก็ทำมาตลอดนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีนะคะ เวลาทานน้ำอัดลมเสร็จทานกาแฟกระป๋องเสร็จนะคะ หรือว่าทำเมนูกระป๋องต่างๆ แล้วมีตรงนี้นะคะ เก็บไว้นะคะ สะสมไว้เยอะๆ แล้วเอาไปบริจาคนะคะ ได้บุญด้วยเนาะ แล้วก็ บางทีถ้าเราไม่เอาไปบริจาคเราก็เอาไปเอาไปชั่งกิโลขายได้กิโลหนึ่งได้ประมาณสี่ร้อยบาท สมัยก่อนฟูจิเห็นที่บ้านชอบเอาไปจำหน่ายเอาไปขายร้านของเก่าได้สี่ร้อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้มันขึ้นราคาหรือยังนะ แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นประโยชน์กับทุกคนนั่นแหละ อย่างน้อยเราก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ช่วยลดโลกร้อนได้ใช่ไหมล่ะ สามารถนำมารีไซเคิลิ่งได้นะคะนำมารีไซเคิลใหม่ได้เนาะถูกไหม วันนี้ฟูจิก็จะดื่มตัวนี้นะคะ เป็นตัวดูแลสุขภาพนะคะ วิตามินซีนะคะ ตัวนี้เป็นวิตอเดนะคะ วิตอเด A ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีวิตามิน เป็นวิตามิน A ไม่ใช่วิตามิน C นะ A หนึ่งห้าศูนย์นะคะ วิตามิน A สูงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับวิตอเดวันนี้เพื่อนๆดื่มอะไรเป็นเมนูในการดูแลสุขภาพกันมั่งนะคะ วิตอเดนะคะ เป็นเมนูหนึ่งที่ฟูจิเลือก เพื่อนๆเรามาดื่มด้วยกัน เพิ่มวิตามิน A ให้กับร่างกายเนาะ ดีไหม เขย่าก่อน เขย่าเสร็จปุ๊บ ดม ดมเสร็จปุ๊บ อืม หอม กลิ่นเขาเหมือนผลไม้ รสชาติหวานๆเหมือนยาเด็ก วิตามิน mix berry วิตามิน A นะคะ ตัวนี้เป็น mix berry ต่างๆ เจ้มจน เจ้มจนเพื่อนๆ A ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้มจนมากๆนะคะ นำเข้าจากเดนมาร์กนะคะสำหรับตัวนี้ A หนึ่งห้าศูนย์ แล้วเพื่อนๆเลือกเมนูเครื่องดื่มเพื่อดูแลสุขภาพเพื่อนๆยังไงนะคะ ตัวนี้จะมีสูตรน้ำตาลน้อยกว่านะสำหรับวิตาเดหนึ่งห้าศูนย์นะคะ เรามีอะไรเราก็มาบอกต่อกันใช่ไหมเพราะเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมล่ะ แล้วเพื่อนๆมีเครื่องดื่มที่ดูแลสุขภาพยังไงมาบอกต่อฟูจิด้วยนะ วันนี้ฟูจิเลือกวิตาเด